มันมีขั้นหนึ่งน้ำข่อยเนี่ย
ตอนนี้ผล
มาแล้วครับ
ก็เรียนที่เราก็เรียนที่มั่ว
ทีมงานของแอ๊ดเทวดานะครับขวัญใจมหาชนนะครับ มาเบิ่งนะครับ
ครับอีกขั้นหนึ่ง
จะเขียวบังแรกได้หรือไม่นะครับ
อีกขั้นหนึ่งในรอบนี้
หลังจากผ่านมาสิบศูนย์นะครับยังบ่เขียวอยู่นะครับ
โอ้ยเป็นตาไห่ญี่ปุ่นนี่ไหม ชัยร่มทอง
ครับโชคดีครับ
ชัยร่มทอง
ครับโอ้
โอ้มันซื้อหาสิบใบนะครับ
ครับ
ครับ ครับ ชัยร่มทอง ครับชัยร่มทองครับ
บ่ให้เลือกเด้อให้เรียกไปทั้งทีเด้อ
เลือกรถเลือกรถ
บอบอบอมันราคาเพิ่มกันให้ เรียกเอาเรื่องเรียกไปครับ ตามดวงเรียกไปเลย
แต่เขาไปสลักไว้แน่
หลายท่านนี่แผ่นละเก้าบาทนี่เศรษฐกิจเป็นสมสม มาอุดหนุนเนี่ยสมต้น
ครับยังเปิดขายอยู่ครับยังเปิดขายอยู่
เปิดครับเปิดครับเหลือเยอะครับ
เอาใช่ลมท้องบ้าดอกคุณรับไปเด้อ เอาเอาวันนี้ไปขึ้นไป โอ้ยวาสนาเจ้าก็คือเราคุยละ
ครับไปมีผู้เก็บไป
ขึ้นฐานแนบฐานล็อกหางให้พี่เราคุยกันครับ การตลาดท่านคุยกันครับการตลาดท่านกับเพื่อความรวดเร็วทางที่นั่นของเทพสมรหลังจากเทพสมรเป็นบังไฟลานของไทยกับเรื่อง กับรับทราบนะครับท่าน
ไอ้หนุ่มหน้าใส สามแสนบาทแปดสิบสี่ร้อยสิบ
เออ
เกิน
กากระบาล
แปดสิบสิบวิครับ
ได้สีสังแท้
เงิน ไปกับหกแสนนะครับ ทีมงานของแอ๊ดเทวดานะครับสามร้อยแปดสิบสี่ร้อยสิบวินาทีนะครับ
กบลายข้างมาหาศูนย์กบลายกบลายข้าง ในเรื่องศึกษา ไปแล้วรถด้วยท่านบอกใบไม้สอฤษีสี่ศูนย์ศูนย์หกศรีสะเกษ ไม่ได้ประกาศรถเซเว่นครับ เนื่องจากว่าสุด
เอาแต่เอาแต่แอดลงก่อนนะ ต่อกันไปแล้วนะครับ กำลังสิแย่ต่อนะครับ แปดสิบนั่นคือเกือบนะครับ สี่ร้อยสิบนั่นคือหมวกนะครับ มาลุ้นกันว่าจะเขียวบังแรกได้หรือไม่นะครับ ธนับบังไฟลานน้ำกาสิบเอ็ดศูนย์แล้วนะครับตอนนี้
ก็เป็นสมต่อแล้วครับพี่น้องคุยกันนะท่านเด้อพี่น้องขออนุญาตปล่อยนะครับ ช่างตัวนี้ที่ให้เรียบร้อย แปดสิบสิบเอ็ด
ผู้ช่วยเต๋าท่านสุรินทร์เบิร์ดแล้วกลับบ้านด้วยนะครับบูรอคือรถนะครับ ครับแปดสิบสิบวินะครับ สามร้อยแปดสิบล่าสี่ร้อยสิบคะแนน กับทีมงานของแอ๊ดเทวดานะครับ
งานแอ๊ดเทวดา เลขกำกับนะครับ แปดสิบสิบวิ ขอให้ถึงสูงสูง ขอให้ลงซาซา ทำเวลาได้หลายเขียวให้พอเขียวให้พอ ปฏิงานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
โอ้ ไปแล้วครับ ตาย มันเป็นน้ำมือมันหลี โอ้ยติดต่อทางไหนพอเลย จะมันลุ่นซอยจะมันเอาใจซอย เป็นไปได้ เป็นไปแล้ว ใส่นอที่เป็นพระเอกขี่ม้าขาวมากกอบกู้สถานการณ์ ขอเราจัดการลมแล้วก็ล่ำดาพี่น้องแล้วก็ลมโตไหลนะครับ แอบเทวดาทำเป็นที่ปัจจัยกาก็ต้องบอกถึง จัง อาจจะรอบเวลาสุดท้ายครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะได้ เพิ่งจะได้แค่แปดสิบคะแนนเท่านั้นนะครับ
ครับ ไหลลดลงมากครับ วันที่ลงมาไป จากที่ลงมาประมาณสองว่าเกิดการสร้าง ดูใบหนาใสเอ้ย
บ่ได้ลุ้นเลยครับ
ในแก้มเรียงหัวประกวด นะยังกับเป็นไปได้ครับ
ตึง
เป็นกำลังใจให้ครับเป็นไปแล้ว อยู่ปากเข้าด้วยกันเป็นกันนะครับ รอดรถไปรอดก็ขอแล้วขออีก เออ หนึ่งหลาย ของท่านทำไม่ได้เวลาจากเป็นเด้อ ตึง ร้อย เก้าสิบห้า
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคะแนนกับทีมงานของแอ๊ดเทวดานะครับ โอ้หนาวคนลุกมากๆนะครับมื้อนี้นะครับสิบสองบังนะครับยังบ่ผ่านจักบังเลยนะครับ
อันนั้น บุฟเฟ่ขายตรงตอน
บ่มีจาวนะครับ มีแต่แพ้อย่างเดียวนะครับสิบสองบังแล้วนะครับ
เอาเงินมาทอนเด้อถึงเมื่อ
โอ้โหนะครับ
แดงเงินทอนเอาเงินมาทอนเพิ่นนั่ง
เดี๋ยวไปรอลุ้นอีกนะครับบังต่อไปจะเขียวได้หรือไม่นะครับ
หนาร้านนี่